คลันตื่นนอนและรู้สึกนึกสบาย นำดอกไม้สืบงาพลาริยาองค์ สามเณรยินดีปิติหนักไม่หยุดพักเดินทางอย่างประสงค์ ข้าวสติงปุลา บุกป่าดง เลยมุ่งตรงไปประสบ พบอารามถึงพระโควัดพระ อริยสงฆ์ ถึงพระโควัดพระอริยสงฆ์ จึงเลยตรงเข้าไปละไตธรรม ชายชราชีติดในติดตามเพื่อรู้ความ ตามประวัติที่วัดอะไร โยมวัดนี้เขาเรียกว่าวัดอะไร วัดนี้นะครับวัดนี้นั้นก็เรียกว่าวัด ปัตตสิงห์บรรพตพระโคครับ ชาวบ้านก็เรียกตัวไปว่าวัดพระโค อ๋อมีพระ สงฆ์จำพรรษาอยู่กี่รูปไม่ทราบ ก็ไล่องค์ นะเพราะทางวัดนี้เป็นวัดที่ทางการก็พัฒนา ทางเมืองหลวงก็คือกรุงศรีอยุธยานั้นพระเจ้าแผ่นดินนั้นพระองค์นั้นทรงพระราชทานพระราชทรัพย์มาพัฒนาโดยเฉพาะนวลน้องเล่แต่นุ่นยอดเจดีย์นี่ สูงยับยอด สูงเสียดกว่าอยู่นู้น ขอบใจมากนะโยมถ้าอย่างนั้นก็ คืนนี้ วันนี้จะต้องเข้าไปในวัดนี้เพื่อขอ จำวัดอยู่ที่นี่ มนต์เน้นมนต์ คืนวันนั้น พระจันทร์และแจ้งสว่าง ดาวพลาวพลางกลางกดและมดเมฆฝน นับเป็นจุดศรัทธาประชาชนโดยเหตุผลสามเณรน้อยคอยจอจง กลั่นถึงเวลาสังฆกรรมทำปฏิบัติ พระทั้งวัดทำกิจสิทธิ์ของสงฆ์ สามเณรถือดอกไม้ไม้พอกองค์ ยังมีสองรูปสุดท้ายได้ถึงมาเห็นดอกไม้ใครให้ หอสามเณร เห็นดอกไม้นี่ไกลง่ายสามเณรเมื่อได้เห็นชื่นชมสมปรารถนา ดอกไม้สดปรากฏบนสุธาแล้วถามว่าดอกไม้ใครให้เณร ดอกไม้นี้กับผม ได้มาจากความฝันครับหลวงปู่ ในฝันนั้นฝันว่ามีชายชราเนี่ยนำดอกไม้นี้มามอบให้แล้วบอกว่าให้ออกสืบหาพระศรีอริยะ พระรูปใดที่รู้จักดอกไม้นี้ก็คือพระศรีอริยะ นะและชายชรานั้นก็หายไปกับผมตื่นขึ้นมาก็มีดอกไม้นี้อยู่ในมือมันอย่างกับความฝัน นั้นก็จึงได้เดินทางมาสืบหาพระศรีอริยะ ท่านอาจารย์ หลวงปู่เนี่ยรู้จักดอกไม้นี้ไหม ดอกไม้นี้นะเขาเรียกว่าดอกมณฑารพนะหรือดอกมณฑาทิพย์ หรือดอกไม้สวรรค์ ในพระไตรปิฎกนั้นว่าด้วยพระสุตตันตปิฎกบทปรินิพพานสูตร กล่าวว่าดอกมณฑารพนี่คือดอกไม้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีความสวยงามและก็มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเวลาบานและร่วงหล่นนั้นก็โดยเหตุสำคัญสำคัญก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานนะ ดุรงสันนิบาตและแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ดอกมณฑารพจึงได้ร่วงหล่นลงมาอย่างโลกมนุษย์ครั้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ดอกมณฑารพนี้ก็ร่วงหล่นลงมาทั้งก้านและกิ่งเปรียบเสมือนความเสียอกเสียใจพิไรรำพันต่อการเสด็จดับขันธ์นิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็รวมหมายถึงพระภิกษุผู้ได้ชื่อว่าอรหันต์ขีณาสพ ทั้งหลายด้วยหมู่ข้าราชบริพาร ประชาชนทั้งหลายก็ได้พากันถวายสักการะพระบรมศพอีกทั้งก็ได้พากันเก็บนำดอกมณฑารพที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ยเพื่อไปเป็นการสักการะบูชาและก็รำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อการเวลาเปลี่ยนไปดอกมณฑารพที่เก็บมาก็ เริ่มเหี่ยวแห้งแล้วก็หมดไปก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณและก็พระบริสุทธิคุณเอาเณรตามอาตมามานี่สิ และสามเณรตามหลวงปู่เข้าสู่กุฏ นับเป็นจุดฤทธิปาฏิหาริย์ จึงพระปุราชมุนีคุณูปมาจารย์ ทำปาฏิหาริย์จากปะโคเขาว่าโลลอยไป สามเณรน้อยและปล่อยห้องก็ตามติด จีวรปิดเน้นไว้ให้สงสัย คนทั้งหลายได้แลเห็นแต่ไกลเน้นได้ไปพอก็ไว้ใช่จีวร ที่จริงเกณฑ์เณรน้อยก็มีฤทธิ์เพราะเป็นศิษย์หลวงปู่เป็นครูสอน ได้เป็นพระโสดาบันนั้นมาก่อนที่แน่นอนห่อตามความเป็นไป เป็นนิมิตปริศนามานานปีเรื่องเล่านี้ยังห่วยหงให้สงสัย ตำนานยาวแล้วย่อพอเข้าใจยกตอนไม่ขึ้นมาซ้ำเติมนิยาย
P-SAGA คุยเทือนไม่เลือนลาง P-SAGA Pop Culture Talking Up.
The shadow puppet, or Nang Talung in Thai pronounced, is a traditional style of shadow puppetry from southern Thailand. Similar arts are found in Cambodia, Malaysia, and Indonesia. Nang means leather, leather puppet in this case, and Talung is an abbreviation of Phatthalung, a southern city where the shadow play tradition has long been popular. Nang Yai features life-size puppets, while Nang Talung puppets are much smaller. The southern Thailand's puppets are made of leather and are typically between 15 and 50 centimeters in size. The performance consists of the puppets, the narrator, the actor, and the musician. The actor and the audience are separated by a white screen during the show. Nang Talung has been extremely popular for a long time. On the other hand, the art form is slowly disappearing because it is complicated. There is a campaign to preserve the traditions of Nang Talung for future generations.
หนังตะลุง ตีนคนใต้ เล่าเรื่องราว กับบทยาว ราวท้องถิ่น จากรูปหนัง ผ่านปากข่าวผ่านแสงสีผ่านเสียงดัง กูมนายหนัง ขึ้นเครื่องนุก รอยนิยาย หนังตะลุงต่างความทุกข์จากแต่เล็กก็ไม่แปลกแลกันนั่นไม่เจ้าไม้ ตีนปืนบานชาติสร้างชีพนั่งสัตว์ตาย ตำรวจได้ วาดชีวิต ผู้กวีที่ นางลุงเตยเลอว่าเกิดปัตตาลุง ตูงเตงตูงไม่รู้เคยคิดจักที่ ก็แลมีเหมือนเพื่อนบ้านเหมือนตังโลก อย่าดูทุกไม่คิดมากนุกเหมือนเพื่อน นายนั่งข้อ บ้านใครใน ใครก็รัก อย่าแตกหัก ในสังคม ช่วยผลักดัน สร้างความสุข ความสงบ ความผูกพัน รวมกันฝัน สืบต่อยอด ไปไกล เอ่ย
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ